I'm, I'm going first.
Wait for me. Nina, I think I don't see you because of it's so fast.
I'm so fast. What are you looking at? It's none of your business. Ugh, don't you dare. Don't you dare look at my pretty shirt.
อู้กำเมืองได้ก่อเจ้า
อู้ได้เจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้กิ๋นข้าวกับหยังเจ้า
บ่ฮู้
เออ <laughs> ฮู้ก่อ เอาแม่ทำหยังให้กิ๋นเจ้า อะหยังก่อ อะหยังก่อ
เออ แซลมอน
กิ๋นกับอะหยังเจ้า
แซลมอนเจ้า
กับกับข้าวอะหยัง
ข้าวเหนียว
ข้าวนึ่งเจ้า
ข้าวนึ่งเจ้า ลำขนาด
ลำขนาด สุดยอดอะหยังก่อ
สุดยอดบะก๊วยเต้
เจ้า
เจ้า
อู้ใหม่ สุดยอดบะก๊วยเต้เจ้า
สุดยอดบะก๊วยเต้เจ้า
<laughs> อ่ะ ยิ้มหื้อกำ ยิ้มหื้อกำ